ครับผม วันนี้พาเพื่อนๆชมปีกนกปรับองศา Nissan Frontier ครับผมคันนี้เป็น Nissan Frontier ตัวเตี้ยครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆของเรา Handmade Off Road นะครับผมก็เป็นชุด kit ที่มาแรงอีกหนึ่งชุดนะครับ Nissan Frontier ครับตัวนี้ ปีกนกปรับองศาครับ Nissan Frontier พอปรับระดับ torsion bar ขึ้นแล้วคราวนี้มุม camber จะหายนะครับมุม camber จะหนี พอมุม camber หนีแล้วคราวนี้ปีกนกปรับองศาตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับ ช่วยแล้วก็ให้ camber กลับคืนมาเช่นเดิมนะครับ ตรงเหมือนเดิมนะฮะ งานจับประกอบเลยครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ครับพร้อมกับ ศูนย์ล้อตั้งได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้ว ศูนย์ล้อตั้งได้ดีเยี่ยม แล้วก็การขับขี่ก็ สมดุลลงตัวนะครับเพื่อนๆ นะฮะ เนื้องานสวยงามนะครับผมคงทนแข็งแรงถาวร อายุการใช้งานยาวนานนะครับผมรับประกัน 10 ปีครับ ขอบคุณครับ